สวัสดีครับพูดถึงจอมยุทธต่างๆในนิยายกิมยงก็อาจจะมีการเอามาเปรียบเทียบกันในเรื่องต่างๆนะอย่างใครมีกำลังภายในมากที่สุดใครมีวิชากระบี่ดีที่สุดหรือว่าใครมีวิชาเยอะกว่ากันและเมื่อพูดถึงวิชาตัวเบาหรือว่าเรื่องความเร็วแล้วล่ะก็หนึ่งในตัวละครที่หลายคนน่าจะต้องพูดถึงและจัดให้อยู่ในอันดับ top ก็คือเจ้าค้างคาวปีกเขียวจากเรื่องดาบมังกรหยก วันนี้เราจะมาดูกันว่าในนิยายเนี่ยเขาพูดถึงความเร็วของเขาว่ายังไงกันบ้าง เขาก็เปิดตัวด้วยการที่ไปก่อกวนพวกงอไบนะที่กำลังจะเดินทางไปบุกเม้งก่าซึ่งในนั้นมียอดฝีมืออยู่2คนหนึ่งก็คือแม่ชีมิกจ้อและอีกหนึ่งก็คือเตียบอกกี้เองถึงแม้ว่าตอนนั้นเตียบอกกี้จะยังไม่ได้รู้วิชาอื่นๆสักเท่าไหร่แต่ว่ากำลังภายในที่ได้จากก้าวเอียเนี่ยก็มหาศาลซึ่งตามหลักของนิยายกิมยงกำลังภายในยิ่งเยอะประสาทสัมผัสเนี่ยก็จะยิ่งดีเยี่ยมดังนั้นหูตาก็จะว่องไวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าค้างคาวเนี่ยเขาสามารถที่จะมานอนอยู่กลางวงของพวกง้อใบได้โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆตามในนิยายเขาบรรยายไว้ว่า เจ้าสำนักง้อใบมีพลังฝีมือถึงเพียงไหนต่อให้ลมพัดใบไม้ไหวกลีบบุปผาร่วงหล่นก็ไม่อาจรอดพ้นจากหูตานางได้ แต่ในกลุ่มเนี่ยดันมีคนเพิ่มมาคนหนึ่งโดยที่นางไม่รู้ตัว ก็คือเจ้าค้างคาวเนี่ยมานอนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้มารู้ตัวอีกทีตอนเช้านั่นก็แปลว่าถ้าเขาอยากจะฆ่าลูกศิษย์ของมิกจ้อสักคนสองคนมิกจ้อก็ไม่สามารถจะปกป้องไว้ได้ แล้วเขาก็อุ้มลูกศิษย์คนหนึ่งไปจริงๆมิกจ้อก็รีบตามจึงเป็นการดวลวิชาตัวเบากันซึ่งมิกจ้อเนี่ยเขาตามค้างคาวไม่ทันส่วนเจ้าค้างคาวเองก็สลัดมิกจ้อไม่หลุดดูไปเนี่ยคล้ายกับว่าเสมอกันแต่ว่าอย่าลืมว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยเขาอุ้มลูกศิษย์ของมิกจ้ออยู่คนหนึ่งแบบนี้ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าถ้าวัดวิชาตัวเบากันเนี่ยเจ้าค้างคาวจะเหนือกว่าซึ่งตัวมิกจ้อเองก็ยอมรับ นั่นก็คือฉากเปิดตัวของเขานะ แต่ฉากที่เจ้าค้างคาวได้โชว์ที่สุดที่มีในซีรีส์ทุกเวอร์ชันก็คือฉากตอนที่จัดการกับเตี่ยเมี่ยงคือตอนนั้นนางกำลังจะกรีดหน้าจิวจี้เยียกก็มีเตียบอกกี้เนี่ยมาช่วยแต่ว่านางก็ไม่ยอมให้เตียบอกกี้เอาตัวจิวจี้เยียกไปโดยให้สองผู้เล่นลับเนี่ยมาขวาง สถานการณ์ตอนนั้นแก้ไขได้ยากมาก เพราะว่าถ้าหากว่าเตียบอกกี้เนี่ยโถมตัวพุ่งเข้าไปกว่าจะผ่านไอ้สองผู้เล่นลับไปได้จี้เยียกก็คงถูกกรีดหน้าไปแล้ว แต่ก็ได้เจ้าค้างคาวเนี่ยแหละเขาพุ่งตัวแล้วก็ไปปาดเป็นรอยดำที่แก้มของเตี่ยเมี่ยงความเร็วเนี่ยแบบว่าเห็นเป็นแค่เงาสีเขียววูบหนึ่งรู้สึกว่าแก้มเนี่ยถูกลูบใส่ พอมองไปเนี่ยก็เห็นว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยอยู่ที่เดิมแล้วแถมในมือเนี่ยไม่รู้ว่าไปชิงเอาดาบสั้นมาจากที่ไหนสองเล่ม แล้วเขาก็ขู่ว่าหากว่ากรีดหน้าจิวจี้เยียกเขาก็จะกรีดหน้าเตี่ยเมี่ยงคืนเหมือนกันแต่ด้วยวิชาตัวเบาของเขาไม่มีทางที่จะระวังป้องกันได้ตลอดหรอก ซึ่งกิมยงก็ได้อธิบายความเร็วของเจ้าค้างคาวไว้ว่า คนผู้นี้มีท่าร่างดั่งภูตพรายเคลื่อนไหวราวประกายสายฟ้าต่อให้เป็นสุดยอดฝีมือก็ยากจะระวังป้องกันได้แม้แต่เตียบอกกี้ยังยอมรับว่าสู้ไม่ได้หากประลองฝีเท้าระยะยาวเตียบอกกี้ย่อมสามารถใช้กำลังภายในเข้าชิงชัยแต่ในระยะประชิดติดพันรู้ถอยปานประกายไฟเช่นนี้ทั่วทั้งแผ่นดินมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นี่ก็เป็นฉากที่เจ้าค้างคาวเนี่ยได้โชว์มากๆเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะแก้สถานการณ์นี้ได้อย่างดีเยี่ยม ต่อไปเป็นตอนที่เตียบอกกี้เนี่ยบุกพวกพรรคยาจก แล้วก็มีแม่นางชุดเหลืองเนี่ยโผล่มา นางเนี่ยมาพร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งก็ชิงมาจากหัวหน้ากระบอง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของพรรคยาจก จดหมายเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าตั้งอิ่วเหลียงเขาจับตัวลูกชายของคนสำคัญของเม้งก่าไว้ แล้วก็ส่งจดหมายไปขู่ให้ยอมสวามิภักดิ์ต่อพรรคยาจก ดีที่ว่าคนของแม่นางชุดเหลืองเนี่ยชิงจดหมายมาก่อน แต่ว่าเรื่องมาหักมุมอีกที ตอนที่อ่านจดหมาย เนื้อความเนี่ยมันกลายเป็นว่าพรรคยาจกขอสวามิภักดิ์ต่อเม้งก่า ซึ่งข้อความในจดหมายเนี่ยพินอกพิเทาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจดหมายไปถึงที่นะพรรคยาจกเนี่ยจะเสียหน้าอย่างหนัก แม่นางชุดเหลืองก็บอกว่ามีคนสับเปลี่ยนจดหมายไปก่อนที่นางจะลงมือ หากอยากรู้ว่าเป็นใครให้ถอดเสื้อชั้นนอกออก พอผู้เฒ่ากระบองถอดออก ปรากฏว่าที่กลางหลังเนี่ยมันมีรูปวาด เป็นรูปค้างคาวสีเขียวติดอยู่ แสดงว่าคนที่ลงมือเนี่ยคือเจ้าค้างคาวนั่นเอง ผู้เฒ่ากระบองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของพรรคยาจก ดังนั้นพลังฝีมือเนี่ยก็ไม่เบา แต่ว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยสามารถที่จะสับเปลี่ยนจดหมาย แถมยังวาดรูปลงที่กลางหลังของเขาได้ โดยที่เขาไม่รู้ตัว นั่นแปลว่าจะต้องมีวิชาตัวเบาที่เป็นเลิศ และสามารถที่จะไปมาได้อย่างไร้ร่องรอย ถึงจะทำได้ แต่ฉากนี้เหมือนว่าจะมีแค่ปี 2009 มั้งที่พูดถึง ต่อไปก็เป็นช่วงท้ายๆเรื่องและจะเป็นตอนที่ต่อสู้กับพวกสามสนนะ ตอนนั้นเตียบอกกี้ก็สั่งให้เจ้าค้างคาวไปส่งนามบัตรให้กับหลวงจีนสามสน เจตนาของเขาก็คือต้องการจะให้พวกเส้าหลินเนี่ยได้เห็นพลังฝีมือของพวกเม้งก่า เจ้าค้างคาวเนี่ยร่างไม่ยืดตรงแล้วก็ไม่หมุนตัว ก็ดีดกายออกไปเคลื่อนไหวคราวเดียว10กว่าวา พลิ้วถึงพื้นที่ของต้นสนทั้งสาม พวกสามสนเนี่ยก็คิดในใจ ความสูงส่งของวิชาตัวเบาไม่เคยพบเห็นมาก่อน อย่าว่าแต่เจ้าค้างคาวปีกเขียวดีดตัวพุ่งถอย ยังพิสดารจนเหลือเชื่ออดร้องชมเชยไม่ได้ แม้แต่พวกเมกาเองเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าค้างคาวปีกเขียวเนี่ยมีวิชาตัวเบาที่ยอดเยี่ยม แต่ก็เพิ่งเคยเห็นท่าร่างดีดตัวแล้วก็พุ่งถอยแบบนี้เป็นครั้งแรก คือเขาพุ่งไปไกลมากเลยนะ10กว่าวาเนี่ยก็ประมาณ20กว่าเมตรได้ สามารถพุ่งตัวคราวเดียว20เมตรอ่ะ แถมพุ่งถอยกลับมาได้ด้วย และนี่ยังไม่สุดนะ เพราะว่าในตอนท้ายเรื่องยังมีอีกช่วงหนึ่งที่เขาโชว์ความเร็ว พุ่งตัวรวดเดียว20กว่าวา 20กว่าวานี่คือ40กว่าเมตรเลยนะ สามารถพุ่งตัวรวดเดียวได้เนี่ยโคตรจะเวอร์ ตามที่ในนิยายบอกแหละว่าคนทั้งสองเนี่ยอยู่ห่างกัน20กว่าวา ไม่ทราบว่าเจ้าค้างคาวปีกเขียวถลันบูบคราวเดียวก็บรรลุถึงได้อย่างไร ซึ่งความจริงแล้วศัตรูคนนั้นมีพลังฝีมือไม่เบา หากสู้กันเนี่ยต้อง50กระบวนท่าขึ้นไป แต่ว่าวิชาตัวเบาของเจ้าค้างคาวแปลกประหลาดเกินไป คล้ายปีศาจคล้ายภูตพราย จู่โจมโดยที่อีกฝ่ายเนี่ยยังไม่ทันป้องกันตัว ผมว่าอันนี้น่าจะเร็วที่สุดเท่าที่เขาโชว์ในเรื่องและรวดเดียว40เมตรอ่ะ โอ้โหโคตรไกล ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเขาเร็วอย่างเงี้ยได้ยังไง ถ้าเขารับลูกศิษย์จะฝึกให้เร็วแบบนี้ได้หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ได้ ความเร็วของเจ้าค้างคาวเนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัว มันเกิดจากรูปร่างของเขาด้วย จึงมีเขาแค่คนเดียวที่ทำได้ ตามที่ในนิยายเนี่ยเขาบรรยายว่า วิชาเหินบินบนยอดหญ้านี้ แม้ไม่พิสดารล้ำ แต่สามารถบังคับร่างราวพัดพลิ้วตามลมเช่นนี้ นับเป็นฝีมือที่พิสดารราวปาฏิหาริย์ และพวกเส้าหลินก็คิดว่าคนผู้นี้มีวิชาตัวเบาถึงขั้นนี้ นอกจากได้รับการถ่ายทอดจากยอดคน ยังมีพรสวรรค์มาแต่กำเนิด ดูท่าคนผู้นี้มีรูปลักษณะพิเศษ พิสดารตามธรรมชาติ ต่อให้ผู้อื่นภาคเพียรฝึกปรือ ก็ไม่อาจบรรลุถึงขอบเขตขั้นนี้ นั่นก็แปลว่าวิชาตัวเบาของเจ้าค้างคาวเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆ คนอื่นเนี่ยเลียนแบบไม่ได้ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเนื้อหาตามนิยายนะเกี่ยวกับวิชาตัวเบาของเจ้าค้างคาว ที่ผมรวบรวมเอามาให้ดูกัน ทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวละครในเรื่องอื่นๆเนี่ยคงต้องว่ากันยาวเลย มันเปรียบเทียบกันยากด้วยนะ มันคนละกรณีกันผมว่าการพุ่งตัวเนี่ยก็อย่างหนึ่ง การกระโดดไกลก็อย่างหนึ่ง การกระโดดสูงก็อย่างหนึ่ง หรือจะเป็นการวิ่งเร็วหรือว่าการหลบหลีกเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป อย่างถ้าเป็นการวิ่งตามม้า หยุนจงเฮิร์ใน8เทพเนี่ยเขาวิ่งตามม้าได้นะ หรือว่ากิมลุ้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมาดักทางโกยเซียงได้ เอาเยโฮเนี่ยก็เคยวิ่งตามม้าเหมือนกัน หรือถ้าพูดถึงเรื่องการกระโดดสูง เจียโฟเนี่ยเขาปีนผนังผา10 วาได้ ส่วนซีจูเนี่ยกระโดดขึ้นต้นสนเนี่ย3 วาได้ ผมเห็นบางคนเนี่ยไปเปรียบเทียบว่าซีจูกระโดดข้ามหน้าผา5 วายังลำบาก ในขณะที่เจ้าค้างคาวเนี่ยสามารถพุ่งตัว10 วาได้ แต่ผมว่าการกระโดดกับการพุ่งตัวเนี่ยมันน่าคนละอย่างกันหรือเปล่า เพราะว่ากระโดดเนี่ยเท้ามันต้องไม่แตะพื้นเลยนะตลอดทาง ถ้าให้เจ้าค้างคาวเนี่ยไปกระโดดข้ามเหว5 วาแบบนั้น ก็ไม่รู้จะทำได้เหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าการพุ่งตัวถอยหลัง ตอนเฉียวฟงทำเนี่ยพุ่งแค่สัก2 วาเนี่ยก็ว่ายอดแล้ว แต่ว่าเจ้าค้างคาวเนี่ยพุ่งเป็น10 วา แต่ผมว่ามันก็คนละกรณีกันนะ มันน่าจะเอามาเทียบกันไม่ได้หรือเปล่า ไหนจะเรื่องของแม่นางชุดเหลืองอีก จะเห็นว่ามันมีอยู่หลายประเด็นให้ต้องพูดถึงให้ต้องวิเคราะห์ให้ต้องเปรียบเทียบ เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาพูดคุยละกัน และคุณลาคิดว่ามีใครหรือว่าสถานการณ์ไหนที่มีการใช้วิชาตัวเบาที่ล้ำเลิศเนี่ยลองมาแชร์กันได้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย หรือใครอยากจะสนับสนุนช่อง ตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกให้แล้วนะ พอสมัครก็จะมีคลิปพิเศษให้ดูด้วย สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ สวัสดีครับ